สวัสดีครับ ผม SHOOGUNN จะพาไปเดินเล่นที่ IKEA ครับทุกคน เย้ ตอนนี้เราได้ลงมาที่สถานี สถานีอะไรนะ สถานีอุดมสุข และตอนนี้เราก็จะไปขึ้นรถบัสกันต่อ แต่ว่าเรามากี่ครั้งก็ลืมว่ามันต้องไปลงอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งอันนี้ถ้ามาฝั่งนี้เราก็จะไปยืนรอตรงหน้าเซเว่น ใช่ มันจะมีเซเว่นที่เขาจะจอดอยู่หน้าเซเว่นเลย และรถบัสก็ใช่คันนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ ก็ต้องรอ อุ้ยนั่นไง แต่ว่าน่าจะไม่ทัน เรียบร้อย
ไปดูตารางแป๊บนึง
งั้นเราไปเจอกันที่เมกากันเลย IKEA นั่นแหละ ไป และตอนนี้เราถึง IKEA แล้วทุกคน ว้าว นี่อยู่ข้างหลังเรา เราจะขึ้นไปดูตรงที่เขาจัดเป็นเหมือนจำลองให้ดูว่าตอนนี้จัดยังไงก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยลงไปข้างล่างที่จะเป็นแบบมีแต่ของที่ต้องหยิบซื้อแล้ว เนี่ย ตอนนี้เราได้เดินเข้ามาแล้วทุกคน โซนแรกจะเป็นโซนโซฟานะ เป็นพวกโซฟาเยอะมาก อืม ว้าว เยอะมาก แต่ที่เรามาก็ เราไม่ได้มาดูโซฟา เราจะมาดู ดู ดูอะไรนะ ลืม อ๋อ ตอนแรกเราจะมาดูกล่องใส่ของที่เก็บเอาไว้นะ เพราะว่ากลัวของมันหาย แต่ว่าเราไม่ได้ใช้แล้วแหละ แต่กลัวมันหายเฉย เก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรอย่างนี้ แล้วก็แล้วดูว่าจะซื้ออะไรอีกหรือเปล่า แต่ว่ากล่องมันอาจจะต้องซื้อกล่องที่ใหญ่ แต่กล่องที่เราจะซื้ออ่ะ มันเป็นกล่องใหญ่ใช่ไหม แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ซื้อเพราะว่าไม่รู้จะแบกไปยังไง เพราะว่าเรากลับรถพันไงไม่ได้พอมารับ แล้ว ตอนนี้เราอยู่ตรงชั้นที่มันเป็นแบบจำลองแบบเขาตกแต่งแบบให้ดูว่าสไตล์นี้ตกแต่งในห้องได้ขนาดไหน และตอนนี้เราก็อยู่ในห้องที่ไม่ใช่สไตล์เราเลย ใช่ ดูสิ มันไม่ใช่สไตล์เราโดยชัดเจน <coughs> สไตล์เราก็จะเป็นแบบแนวห้องแลบอะไรอย่างงี้ แล้วแต่แบบห้องแลบแนว มืดๆหน่อย ถ้าเป็นโซนมินิมอลนี่คือไม่ใช่ของเราแน่นอน แต่จะเป็นแนวของครอบครัวแต่ไม่ใช่เราแล้วหนึ่ง ตอนนี้เราเดินมาถึงโซน ห้อง
โต๊ะโต๊ะครัวโต๊ะครัว
เอ้ย เออ เอ้ย
โต๊ะกินข้าว
เออ โต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าว เราชอบแบบว่าแบบเป็นแก้วนะเนี่ย อย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ว่าเรากลัวนั่งแล้วมันแบบว่าแบบปุ๊กลงไปอะไรอย่างเงี้ย เออ
น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะแต่กลัวอะไรก็ไม่รู้
<coughs> แล้วแบบถ้าแบบเป็นแบบสูงๆด้วยคงจะดีมากเลย ต่อไปก็ถึง โซนไอ้นี่ อ่า
ห้องครัว
ห้องทำอาหาร เออ ห้องครัวนี่ ถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่สไตล์เรา แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตรงเท่าไหร่ นี่อันนี้ ว้าว สวยงาม ว้าว ถ้าแบบนี้นี่เราขยันล้างแอร์ เอ้ย ไม่ใช่ล้างแอร์
น้องแอร์ห้องครัว
<coughs> ล้างจานเลยบอกเลย
พี่กูจะยังนั่งอยู่น้องบอก
อืม เป็นไปได้เหรอ อุ๊ย อันนี้สวยดูสิ แต่ไม่รู้จะไว้ไหนดี ไปไปดูตรงอื่นกัน โย ตอนนี้ทุกคนเราถึงโซนตู้เสื้อผ้าแล้ว อืม ตู้เสื้อผ้า หุ้ย อันนี้สวยโอปอ นี่นี่นี่อันนี้สวย พี่คุณชอบราวจับอะ
อันเนี้ยนะ
เออ ชอบราวจับ เนี่ย
ถ้ามัน ถ้าตรงนี้เป็นสีดำ
แต่อันนี้ก็ต้องเป็นสีขาวแทน
ไม่ถ้าถ้าอันเนี้ยน้องบอกว่ามันออกแบบ ออกเทาเหลื่อมๆกว่านี้จะสวยนะ
อืม แล้วโซนต่อไปเราก็อยู่ตรงโซนโต๊ะทำ
อันนี้อันนี้มันกว้างกว่าปกติป่ะ
เอ้ยไม่ อันนี้มันเออ อันนี้มันยาว
กว้าง
ยาว เออ กว้างกว้าง อันนี้ยาว เออ ใช่ อ๋อ เนี่ยกว้างแปดสิบ
ปกติจะกว้างแค่หกสิบ
ของเราแค่หกสิบ ตอนนี้เราอยู่ตรงโซนโต๊ะ
ฮะ
โต๊ะ โต๊ะ
โต๊ะ
โต๊ะทำงานและโต๊ะเรียน
โต๊ะอเนกประสงค์
เออ นั่นแหละ ตามนั้นเลย อืม มีหลายแบบนะ
ไปเอาโต๊ะเขียน
มีทั้งเกมเมอร์ แล้วก็ อีกเยอะเลย
จะลื่นไหม
โอ้ ไม่เหลือ และ
เราสองคน
ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่ทำงานนะ ว้าว อันนี้ก็จะเป็นช่วงโต๊ะสูง แต่โต๊ะสูงก็ดีนะที่คุณชอบ เพราะว่ามันเอาไว้เดินได้ เอ้ย ไม่ใช่เดิน
ยืน
<laughs> เออ เอาไว้ยืนทำ
ไอยูทูบเบอร์
<laughs> อืม ต่อไปก็ตุ๊กตา
ที่ชี้อ่ะ
นี่ตุ๊กตาน้อย ว้าว อันนี้อีกโซนหนึ่งเลยไหม ถ่ายรูปกับตุ๊กตาไหม
โอ๊ยโอ๊ยงูงู
จบแล้ว เอาโซนตุ๊กตาด้วยดีไหม ตอนนี้เราก็ได้เดินลงมา
อยากกลับบ้าน
ข้างหน้า เอ้ยไม่ใช่ข้างหน้า โอ้ย
เออ
ข้างข้างล่างแล้วทุกคน อันนี้เราเดินมาก็จะเป็นโซนพวก ตะหลิว <laughs>
หมอน
เราจะไปโซนผ้าพวกปูที่นอนก่อน
งั้นก็เดินเลย เดินยาวๆ
ใช่ เราจะไปโซนผ้าปูที่นอน ผ้าปูที่นอนแล้วก็โซน พวกเทียนหอม จากนั้นก็ต้น
เจ็บเจ็บเจ็บ
ต้นต้นไม้ต้นไม้ แล้วก็หมดแล้ว ก็แล้วก็เราก็จะไปกินเค้ก นิดหน่อย อย่า ตอนนี้เราได้ถึง
อาจจะเอ๋ตัวเอง
โซน โซน ผ้าปูที่นอนแล้ว ว้าว
ไม่ลดแฮะ
ไม่ลดหรอ เอาผ้าปูที่นอนสีอะไรดี สีกรมเหรอ
อยากได้ปลอกหมอนซื้อหน่อย
ไม่ใช่ดิ เราจะเอาไอ้ อะไรนะ ผ้าที่เอาไว้คลุม ไอ้ปอกปอกผ้านวม เออใช่
เฮ้อ
ปอกผ้านวม
กว่าจะพูดได้แต่ละคำ ท้อแทนว่ะ
ว้าว
อยากได้ปลอกหมอน นี่ไงลองลองกระป๋อง
อ๋อมันอยู่นู่นนะบอ อ๋อแต่อันนี้มันขายเป็นเซตเลยโอปอ
เป็นอันเลย
เราเปลี่ยนลายไหม
นี่คุณจะซื้ออะไรอ่ะ
แค่จับได้แค่ตัว ผ้าคลุม ผ้านวม เนี่ย
ปลอกผ้านวม
เออ ปอกผ้านวม เออ
เฮ้อ
<laughs> ทีนี้เราจะดูดีกว่าว่าเราจะเอาลายอะไรดี
แต่ว่ามันมันจะมีพร้อมมากับหมอนด้วย ปลอกหมอน
หรือว่า เออ ลายนี้เหรอ ตอนนี้เรารู้แล้วเราจะเอาอันไหนทุกคน นี่ เราจะเอาลายนี้ เดี๋ยวนี้ดี
เดี๋ยว
อันนี้ดีกว่าทุกคน
ไม่เห็นอ่ะ
ของเราจะเป็นไซส์นี้ ตัวเจ็ดร้อยเก้าสิบก็ฟุต เท่านี้ นั่นแหละ เตียงเดี่ยวทุกคนสามฟุต ก็จะอยู่
ถ้าเป็นกล่องหนูกรีดไปหมดแล้ว
ข้างล่าง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้นี่
เหรอ
นี่ไง
ไปหมดแล้ว
อันนี้ ได้แล้วอันหนึ่ง นี่ทุกคน ตอนแรกนี่เราจะซื้อกล่องใส มันจะเป็นแบบใสนะ เป็นทรงกล่องแบบนี้ นี่ ซองแบบนี้ แต่ว่าจะใหญ่กว่านี้นะ
อันนี้ดีกว่า
ไม่แน่ใจว่า อืม จะดีเหรอ ถ้ามันดำกว่านี้คงจะดีอะ
ซื้อไปทำอะไรอ่ะ
พี่จะเอาไปใส่ชุดรอดอรองเท้ากระเป๋าเป้
คิดว่าน่าจะไม่พอนะไซส์นี้
ไม่แต่ไม่ใช่ไซส์นี้อะแต่เป็นสีนี้ เป็นไซส์
เอาไซส์ไซส์ไซส์นี้ก็ได้
ไซส์นั้นเหรอ
เออแบนแบน
แล้วถ้า อันนี้ นี่ร้อยสามสิบลิตร ตอนนี้เราก็เดินมาตรงโซนกระเป๋า
พี่คุณจะเดินถืออย่างนี้เหรอเป็นขอโทษนะ เป็นจิ้งจอกเก้าหางเหรอ
ที่มันเป็น ไม่ใช่ เป็นนี่นี่อะไรวะ
อ๋อ
คิงแมน
ตะขาบ
คิงแมน
นี่ปลาเก๋า
ดูดีเป็นอย่างนี้เลยนะปอ
อันนี้
เอาเหรอ
โอ้ตายละ แฮชแท็กที่ฉันไม่ปกติ
นี่อันนี้จะเป็นกล่องใส่ของนะทุกคนมันไว้บนโต๊ะอะไรอย่างนี้ ตะแกรงน้อย
วางคอม
อุ้ยโอ้ อันใหม่
ว้าวอันนี้คืออะไร
เนี่ยตอนแรกพี่คุณอยากเนี่ยพี่คุณคิดอยากจะได้อันนี้อันใหม่ละ
ไม่อันนี้คืออะไร
ก็ที่ใส่ ไม่มีของโชว์ อาจจะวางไว้เฉยๆหรือเปล่า เดี๋ยวคงไปอยู่นี่โอปอนั่นย้อนกลับ
อันนี้เอาไว้ใส่หัวปะ
เออเอาไว้ใส่เป็นหมวก
มันใส่ไม่ได้หรือเราหัวใหญ่
เออหัวใหญ่
เอว แล้วก็เปลี่ยนไซส์
นั่นแหละเอาคลุมหัว
มันก็เข้าไปทั้งหน้าเลย
นั่นแหละ
ห้ามกันบ้างบางทีอ่ะเอาจริงๆอ่ะ
ทุกคนถึงแล้วโซนไฟอันสวยงาม
แล้วเปลี่ยนเรื่องเก่งมากอ่ะ
<laughs> นี่อันนี้โอปออันนี้เท่เท่เท่ตอนนี้เราอยู่ในโซนกระจกทุกคน โอ้ เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ย
นี่กระจก
อันนี้
สอง
อันนี้เปิดไฟได้
จริงเหรอ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
<laughs> เฮ้ยมันเปิดได้อ๋อระดับเดียว
เออ
จบแล้ว สองเก้าไหนดี
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าต้องการกระจกแบบไหนดีคะ
แบบนั้นแหละ
ไปเถอะคนเนี้ย
เออเห็นพี่คนเห็นต่างประเทศอะตอนเนี้ยอันเนี้ย ขายดีมากตอนเนี้ย แล้วเขาเอาไปไว้มุมห้อง จะซื้อดีไหม
ไม่มีตังค์นะ
แต่กระจกมัน มันมีอันที่อยากได้นะแต่มัน ยังไม่ควรที่จะเอาไว้ เพราะว่า
ไม่ไม่มีที่ไว้
ใช่
นี่
ใช่เหรอไม่ใช่ใช่มั้ง
โค้งหน้าเหมือนจอนนี่นะจอนนี่
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปเหยียบในโซนของ
จินตนาการของเราไม่เคยจะจบ
ต้นไม้หรือดอกไม้นั่นเองทุกคนย่อง อันนี้เรามาถึงตรงเทียนหอมแล้วทุกคน นี่ ว้าว เยอะเต็มไปหมดเลย นี่อันนี้สวย อันนี้น่าจะเป็นกลิ่น วานิลาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้เสียงหลง ใช่ไหม ไม่ใช่ ยำลิก อืม อ๋อเนี่ยวานิลา เออ ใช่ วานิลานะทุกคน โอ้วันนี้ก็มีหลายแบบเลย
ไม่รู้จักค่ะอาย
จบแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายรูปดอกไม้ก่อน
พูดคุณยายไปแจ้ง
เป็นจุดสำคัญที่สุด นี่
<laughs>
นี่
ซูมเข้าไป
ต่อไปก็ เฮ้ย อันนี้ อันนี้เกินไป
อยากได้แสงไฟเพิ่มไหม ลองดูสิ
แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ช่วยมืดไป นี่เห็นไหมแค่นี้พอแล้ว
ซูมเข้าไปอีกได้ไหม
สวยงาม
เออไหม
นี่ ว้าว เราชอบตรงนี้
บิบิ
จบแล้ว
บิดีบับบิดีบู
แต่ว่ามันทำไมมันดูเละๆจังเลย
ฉันมีอันนี้นะ
สุดท้ายได้แค่ ผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนทุกคน แล้วก็ผ้านวม ไม่ มันได้
มันมีผ้า มันมีแค่
ผ้า
ผ้า
ผ้านวมหรือเปล่า
ปก ไม่ไม่มีผ้าปูที่นอน เป็นแค่ผ้านวมกับ
เออ ผ้านวม
หรอ
ผ้าผ้าคลุม ผ้าผ้า เออนั่นแหละ <laughs> ก็คือไม่มีผ้าปูที่นอน มีแค่ผ้า ผ้าปลอกปลอกปลอกผ้านวมกับปลอกหมอน เออ อาจจะง่ายสุดละ เออ ใช่
แล้วเสียงหลงด้วยเมื่อกี้
ทีนี้
อย่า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 
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงโกดังที่เอาไว้หยิบของนะทุกคน เราจะไปจ่ายตังค์ได้แค่ชิ้นเดียวทุกคน นี่ ได้แค่นี้เอง ย่า ตอนนี้ต่อไปเราก็จะไปกินขนมเค้กกันดีกว่า
เค้ก
ย่า ตอนนี้เรามาถึงตรงจุดที่ชำระเงินแล้วทุกคน แล้ว ตอนนี้เรากำลังรอชำระเงิน คนเยอะมากบอกเลย เรามีบัตรสมาชิกด้วยเนาะอืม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  เราเป็นครอบครัวของ IKEA
อาย
<laughs>
ใช้เสร็จรับเงินของลูกค้าค่ะ
ขอบคุณครับ เสียตังค์แล้ว เย่เก็บตังค์
เอาไม่หยิบของเหรอ
เฮ้ย และตอนนี้ถึงช่วงเวลากินแล้วทุกคน เพราะตอนนี้เริ่มหิวมาก
ง่วงด้วย
อืม ยังไม่ง่วงดี หิวอย่างเดียว
วันนี้ไม่ได้ ไม่ได้หาเงินเข้ากระเป๋าสักบาท
ก็จริง
ออกอย่างเดียว
เราจะขึ้นไปกินขนมหวานข้างบนก่อนแล้วก็ซื้อน้ำ ใช่ก่อนกลับนะทุกคน มันจะเป็นอะไรบ้างไปดูก่อนย่อต่อยเลย เรามาถึงตรงที่ซื้อของหวานแล้วทุกคน ดูสินี่ เราจะซื้ออันนี้ นี่ ตัวนี้นะแล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่ากับน้ำ อันนี้ลิ้นจี่หรือพีชลิ้นจี่ดีกว่า อ่าเอาเป็นอันเนี้ย
อัลมอนด์เค้ก
ชิ้นชิ้นหนึ่งครับแล้วก็น้ำเปล่า
กลับบ้านหรือทานนี่
โอ้ย อ่ากลับบ้านครับเอา กระป๋องหนึ่งแล้วก็ลิ้นจี่กระป๋องหนึ่งครับ ทีนี้ก็ รอ รอเค้กก่อนนะทุกคน อ่า ได้แล้ว เราหยิบช้อนก่อนแล้วก็รอ อืม แล้วก็อันนี้ ไง ตอนนี้นะทุกคนปวดขามากแล้วเราก็ไปซื้อน้ำเปล่า แล้วก็น้ำ ลิ้นจี่ของIKEAมาอร่อยมากทุกคน จริงๆ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแล้วก็เค้กที่เราสั่งมา เราสั่งกลับบ้านแต่เรามานั่งกินในคาเฟ่เขาแพงไหมแพงไหม ขาดเหรอเอ้า เออก็สั่งกลับบ้านก็ดีแล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าตา
มีกาเชนชาลากา
นี่ เป็นคาเฟ่ของสวีเดนทุกคนนี่ ดี IKEA ดีที่สุดแล้วทุกคนทุกคนต้อง ติด
ใจ
แน่นอนแล้วก็น้ำ อืม นี่ทุกคนมันคือเค้กอร่อยอร่อย อืม กินช้าหมดนะ อร่อย อืมอืม อร่อย
ไม่ค่อยให้ เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน
อร่อยจริงๆเนาะโฟกัสหน่อยสิ นี่ เนาะ แล้วต้องตบด้วยน้ำลิ้นจี่โซดานะทุกคน ทำหลอด ที่ต้องใช้ และเปิดด้วยหรอ นี่ อืม น้ำสนั่นพุ่ง
อืม
อืม บาดคอ
เอามันไม่เห็น
ปิดไว้ บาดคอเลยทุกคน ลิ้นจี่โซดาอร่อยสุดกับน้ำเปล่า และไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย